Volvo C40 นะครับคันนี้ติดตัวชุดกล่องท้ายรถของ Thule นะครับรุ่น Escort Box นะครับผมไซส์ L นะครับขนาด 400 ลิตรครับ อันนี้จะเป็นตัวกล่องเก็บสัมภาระท้ายรถนะครับผมลูกค้าสามารถใส่กระเป๋าเดินทางกระเป๋าเสื้อผ้าได้นะครับผมหรือจะเป็นตัวกล่องลังสัมภาระนะครับ ข้างในความจุอยู่ที่ 400 ลิตรนะครับผมด้านท้ายมาด้วยกับไฟท้ายนะครับผมเป็นไฟเบรกไฟหรี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผ่าหมากนะครับไฟส่องป้ายไฟถอยหลังนะครับผม ข้างหลังตรงนี้ก็จะมีพื้นที่นะครับใส่ในป้ายทะเบียนได้นะครับผมในกุญแจล็อกกันขโมยนะครับผมตรงนี้เราสามารถใส่กุญแจล็อกได้แล้วก็บีบเปิดนะครับ ตัวกล่องนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวล็อกนะครับผมนี่ล็อกกับหัวบอลขนาด 50 มิลนะครับ มีกุญแจล็อกตัว rack อีกทีนะครับผม ในส่วนของระบบไฟนะครับ ตัวนี้จะเสียบเข้าเป็นปลั๊ก 13 pin นะครับผมหรือสามารถแปลงอะแดปเตอร์เป็น 7 pin ได้นะครับ โอเคครับสำหรับ Volvo C40 นะครับติดตัวชุดกล่องท้ายรถนะครับของ Thule นะครับรุ่น Escort Box ครับขนาด 400 ลิตรไซส์ L ครับผม